ม้าตีนปลายของแท้และแน่นอนสำหรับกระแสความนิยมของละครดราม่ารสชาติแจ่ม สงครามเงิน ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ผลิตโดย CHANGE สองห้าหกหนึ่ง ที่กระแสปากต่อปากดันให้ละครเรื่องนี้ กระแสแรงต่อเนื่องถูกอกถูกใจชาวโซเชียลอย่างแรง จนถึงขั้นพากันคอมเมนต์ส่งแรงเชียร์ว่าละครเรื่องนี้เปิดโลกใหม่ ทั้งบท ทั้งการแสดงของทีมนักแสดงไต่ระดับความสนุกเทียบชั้นซีรีส์ต่างประเทศ ล่าสุดเจ้าของบทประพันธ์ ว.วินิจฉัยกุลยังต่อสายตรงถึงทีมผู้สร้างว่าเป็นการปรุงรสชาติใหม่ อร่อยเข้มข้นสนุกกว่าที่เคยเป็นมา รวมไปถึงเพจดัง อวยไส้แตกแหกไส้ฉี่ อีดอกพลับพลึงแห่งวงการละครและอื่นๆ ต่างออกมาพูดถึงละครเรื่องนี้ว่าคืออีกหนึ่งละครคุณภาพที่น่าติดตาม โปรดักชั่นดีบทแจ่ม และนักแสดงฝีมือเทพจนต้องปรบมือให้ด้านนักเขียนชื่อดังเจ้าของนามปากกาฮิต พงศกร อย่าง นายแพทย์พงศกรจินดาวัฒนะ ผู้ประพันธ์ละครชื่อดังเพียบยังขอคอมเมนต์ชื่นชมว่า ตีความเอรินได้ดีมาก พี่ชอบแพนเค้กเรื่องนี้มากๆ ในขณะเดียวกันควีนดราม่าสายการแสดงอย่างแม่ก็คือแม่ป๊อกปิยธิดา ก็ได้รับการอวยยศพูดถึงการแสดงอย่างถล่มทลายร่วมพิสูจน์ ละครเปิดประสบการณ์โลกใหม่ละครกระแสดี แหกทุกคำวิจารณ์ สงครามเงิน โค้งสุดท้ายเข้มข้นแบบไม่สามารถคาดเดาได้ ทุกคืนวันเสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีหลังจบรายการทุบโต๊ะข่าว ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่